พลาสติกเหลือใช้ที่ใครเขาทิ้งตัดต่อสิ่งเสริมเติมด้วยจักสาน
ขวดโค้กโคลาหลอดน้ำหวาน นำมาจักสานงานชิ้นใหม่ให้ฮือฮา
เป็นกระถางต้นไม้ เป็นกระเป๋า ที่พวกเราสรรสร้างอย่างงามตา
ได้ของใช้ชิ้นใหม่เพิ่มคุณค่าช่วยโลกาสดใสไร้มลพิษ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงเจนจิรากองจิว
ดิฉันเด็กหญิงศศิพิมล กันตุ่ม
ดิฉันเด็กหญิงณัฐยา เฉยสวัสดิ์
พบกับโครงงานลออร่วมใจวิถีใหม่เบญจ
โครงงาน ลออร่วมใจวิถีใหม่เบญจออม
กับพวกเราชั้นม สอง โครงงานพลาสติกแปลงร่าง
โครงงานพลาสติกแปลงร่างสร้างคุณค่าพัฒนาคุณธรรม
คุณค่าพัฒนาคุณธรรม ออมสิ่งแวดล้อมค่ะ ความสำคัญบริเวณโรงเรียนไม่สะอาด มีขยะจำพวกหลอดและขวดพลาสติกเกลื่อนกลาด
สาเหตุของปัญหาที่พบ นักเรียนทิ้งขยะไม่ถูกที่ ไม่รักษาสิ่งแวดล้อม ไม่รู้จักคุณค่าของขยะ
วิธีแก้ไขปัญหา หนึ่ง ฝึกวินัยการทิ้งขยะให้ถูกที่ สอง ให้ความรู้กับนักเรียนเรื่องการลดปริมาณขยะโดยการรีไซเคิลของเหลือใช้เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์ สาม กิจกรรมขยะพลาสติกแปลงร่างสร้างมูลค่าในช่วงเวลาพักกลางวันและในคาบว่าง รวมกลุ่มกันนำขวดพลาสติกมาทำกระถางต้นไม้และกระเป๋าหลอดพลาสติก เพื่อสร้างมูลค่าให้กับพลาสติก สี่ ประเมินการทำงานของนักเรียนจากการสังเกตพฤติกรรมการทำงานการประเมินชิ้นงานและประเมินความพึงพอใจเมื่อสิ้นภาคเรียน ห้า นำเสนอผลงานความสำเร็จจัดแสดงผลงานนักเรียนในกิจกรรม Open House และ อาร์ ที โอ คอป
ผลที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆในชั้นเรียนพบว่ามีพฤติกรรมดีขึ้น ไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาด เข้าร่วมกิจกรรมพลาสติกแปลงร่าง ประดิษฐ์ของใช้ด้วยความตั้งใจ
คุณธรรมที่ได้รับจากการดำเนินโครงงาน อิทธิบาทสี่ ธรรมะ ธรรมะที่ใช้ในการทำงานสู่ความสำเร็จได้แก่ หนึ่ง ฉันทะคือความรักงานพอใจกับงานที่ที่ทำอยู่ สอง วิริยะขยันหมั่นเพียรกับงาน นักเรียนมีความตั้งใจประดิษฐ์กระถางต้นไม้กระเป๋าหลอดพลาสติก สาม จิตตะคือความเอาใจใส่รับผิดชอบงาน สี่ วิริยะวิมังสาคือการพินิจพิเคราะห์หรือเอา หรือเอาความเข้าใจนักเรียนสามารถประดิษฐ์งานกระถางต้นไม้กระเป๋าพลาสติกได้ด้วยตนเอง
พลาสติกมากมาย คัดแยกขายได้ ลดค่าใช้จ่ายหลากหลายวิธี นำมาแปรรูปเป็นของใช้ดีๆ พลาสติกที่มีจะลดน้อยลง ได้ประโยชน์ลดค่าใช้จ่าย ผลผลิตที่ได้ใช้ตามประสงค์ พลาสติกบางส่วนส่งลงถังผง ชีวิตมั่นคงเพราะพลาสติกในมือ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ